ต้นนามสกุลทิศอาจเริ่มรุ่นที่หนึ่งก็เริ่มจากปู่คำมะค้อปู่คำมะค้อก็เกิดประมาณปีพ.ศ. 2420 ประมาณนี้สมัยร.4 ร.5 ปู่คำมะค้อมี เมียหลายคนก็ ที่เห็นก็เป็นเมียคนที่6ย่าหมอน นามสกุลเดิมทองจันทร์เป็นลูกปลัดปั้นอำเภอน้ำปาด ลูกหลวงพิกุลลูกหลวงอาจอีกทีหนึ่ง เริ่มสายที่หนึ่งมีทั้งหมด6สายสายที่หนึ่ง เมียคนแรกก็ เป็น คนแสนขัน ก็ใช้นามสกุลฟังแม่เป็นนามสกุลมิสิริ ยังไม่ได้ไปคุยกับเขาทางบ้านแสนขัน ตีบอกว่ามี ป้าหนีป้าแอวอยู่บ้านตรงข้ามกับบ้านป้าทัน เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปคุย มาสายที่สองบ้านเหนือ บ้านเหนือมีอยู่3สาย สายแรกของบ้านเหนือก็มี รุ่นที่สองมีปูลาด ยาหยงปูหนวมยาเขียวแล้วก็ปูสุกโฮยาตา จากปูลาดยาหยงมารุ่นที่สามก็มี ลุงอป้าหลวนแล้วก็ ลุงรัดลุงล้อม ตอนนี้มีชีวิตเหลือลุงสายลุงอคนเดียว แล้วก็มารุ่นที่สี่ลุงอมีลูก7คน มีลูกผู้ชายคนหนึ่งแต่เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็มีลูกมิลาน มีรุ่นที่ห้าก็ยังเห็นอยู่ที่ใช้นามสกุลที่อาจก็มี วิ อยู่บ้าน ไร่ห้วยพี รุ่นที่ห้าไปเลี่ยม ลุงหลันรุ่นที่สี่รุ่นที่สองถัดมาปูหนวมยาเขียว มีรุ่นที่สามก็มีปลาไหลปลาเลิศ ลุงจ่อยลุงพุทธลุงรัตนะฮะ แล้วก็ มีรุ่นที่สี่ถัดมาที่บันทึกไว้ก็มีต่อจากลุงพุทธก็มีปลาลุ่ม ปลาเลียม เริ่ม ปลาแล่ม เลยแจ๋วจิ๋ว แล้วมีบุญอีกคนหนึ่ง รุ่นที่สองถัดมาเป็นปูสุกยาตา มีรุ่นที่สาม ก็เป็น คำเข็มโละลับปุยนะ แล้วจากรุ่นที่สามก็มีรุ่นที่สี่ มีลูกลุงโละมีทีบลิลมลวน มาลัย สวิง จำเรียน ลุงหลอมอันนี้รุ่นที่สี่ของถัดจากลุงโละ แล้วก็ แล้วก็รุ่นที่สี่ถัดจากย่ารับก็มีลุงล้วน ลุงหลัน ที่สามลุงปุยถัดมาเป็นรุ่นที่สี่ต่อจากลุงปุยก็มี เหลือหลอดลองล่อนลิงแอดลี่เล่ ถัดมามาดูสายบ้านเกาะกลางสายบ้าน เกาะกลางมีรุ่นที่สองถัดจากปู่คำมะค้อก็มี ย่าลิงย่าจอนย่าจอนย่าสายย่าสร้อยอันนี้คือรุ่นที่สอง รุ่นที่สามถัดมาจากย่าลิงก็มี ลังทิมทับทูกดิดอันนี้รุ่นที่สามถัดจากย่าลิง รุ่นที่สามถัดจากย่าจอนก็มีดวนถินแกะเพียนจวนอันนี้ไปอยู่วังปรากฏ ถัดจากรุ่นที่สองย่าสายก็มีรุ่นที่สามก็มี ลุงเทียมลุงคำ ป้าหง ป้าไม้ จากรุ่นที่สองย่าสร้อย ปีรุ่นที่สามก็มีเจิมจีจูมจอนมาดูรุ่นที่สี่ยุคขวามือ ถัดจากรุ่นที่สามล่างก็มียาแสงคำเขียนเทียน ถัดจากทีมรุ่นที่สามมารุ่นที่สี่ก็มี ประพันธ์ เสิร์ช พวนสมจิต จากประทับก็มีผินพรโพนแรมล้อมผันจากลุงทูบก็มี ทวนเทพเนินตุ๋ยว่านแมมจากลุงดิดก็มีดัดดมแต้มติ๋ม ตั้ม แดง แล้วมาจากยาจรมีรุ่นที่สี่ก็มี แอดผมค่ายอดีตนายกอบต.พระคาย ถัดจากลุงเทียมรุ่นที่สามมารุ่นที่สี่ก็มีลุงเทียนและมีลุงทินเป็นรุ่นที่ห้า แล้วก็มีทิพย์มีง่าวมีโทนมีม้อมีทิมมีออง มีอิ่งมี อิ่งคน แล้วมีไทยอีกคนหนึ่ง จากลุงคำรุ่นที่สามมีรุ่นที่สี่มีลุงคิดแล้วมีรุ่นที่ห้าก็มีมี่มดนะจัด แล้วรุ่นที่สามประหกประหง รุ่นที่สี่ต่อจากประหงก็มี เหวาหวิงเหวยเศษโต หนอมสาดเนียนรุ่นที่สามประไม้ ถัดไปเป็นรุ่นที่สี่ต่อจากประไม้ก็มีเล็กก้าล่อนเหลี่ยมไหลแก้วเกียรติต่อมาเป็นสาย ย่าสร้อยรุ่นที่สอง มีรุ่นที่สามก็มีเจิมจีจูม จอน อันนี้ก็มีจดไว้แค่นี้รุ่นที่สี่บ่มีบ่ได้จดไว้บ่ได้ถามต่อถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมหรือแก้ไขก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อ ถัดมาเป็น สาย ทิศอาจสายบ้านใต้สาย ปูตุ้ยยาเมยอันนี้ค่อนข้างละเอียดเพราะว่าคนบันทึกอยู่ สายนี้ปูคำมะคอแกยาหมอนนี่มีลูกชายสองคนมีปูตุ้ยก็อาเฉยแล้วก็ ปูตุ้ยมาแต่งงานกับยาเมย นามสกุลยาเมย ส่วนสอนก็ยารับเพชรศรี ปูตุ้ยเกิดในราว 2441 มีลูกทั้งหมด 15 คนแต่เสียชีวิตไป 5 คนมี ที่มีลูกหลาน ต่อมาก็มี 10 คน เริ่มจากรุ่นที่ 3 มีป้าลัดลุงป๋องลุงสุดลุงช่วงป้าแนบป้าถันลุงบินลุงกอบพ่อสงัด แล้วก็เอางาในส่วนของอาเฉยรุ่นที่ 2 มีรุ่นที่ 3 ต่อจากอาเฉยก็มี อามั่น อาซุ่ม อาสวิงและอาหงเป็นรุ่นที่ 3 รุ่นที่ 4 ถัดจากรุ่นที่ 3 มีลูกประหลัดก็มีป้าหนอมป้านีดแล้วก็ลูกลุงป่องมีรุ่นที่ 4 ก็มีประคองเคียมนิคมสุขีบ สุขินหรือลุงแจ๋ว ประคอมประแดง ไอ้น้อยธีรศักดิ์ครูน้อยแล้วก็แมม แล้วก็ บรรจบแล้วก็กิ่งรุ่นที่ 3 ถัดมาลุงสุดลุงสุดมีลูกหลานรุ่นที่ 4 ก็มี ครูระเบียบสมบัติสมพิษบัญญัติสุพจน์ แล้วก็รุ่นที่ 3 ลุงช่วงต่อจากลุงช่วงเป็นรุ่นที่ 4 ก็มีชอบภูนพรหมพร้อมเพชรเพลินถัดมาป้าแนบโสดแล้วก็มีป้าทันรุ่นที่ 3 มีรุ่นที่ 4 ก็มีวงวานงอกปึกิ่งเก๋รุ่นที่ 3 ลุงบินมีรุ่นที่ 4 ต่อจากลุงบินเป็นรุ่นที่ 4 ก็มีชานาปรางสมชายโตโต้ และหมดรุ่นที่ 3 ลุงกอบป้าเต้า มีรุ่นที่ 4 ก็เป็นสหัสสกลเพียบโพดรุ่นที่ 3 คุณพ่อสงัดมีรุ่นที่ 4 ก็มี พิษณุเสน่ห์อรสาอาภพร รุ่นที่ 3 อาสงามีรุ่นที่ 4 ต่อจากอาสงาก็มีสันติราตรีตา รุ่นที่ 2 อาเฉยมีรุ่นที่ 3 ก็มีอามันอาส้ม แล้วก็อาสวิงอาหง แล้วมีรุ่นที่ 4 มีโต โตนี่เสียชีวิตไปแล้วบันทึกไว้แค่นี้มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือแก้ไขก็อาจมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง ส่วนรุ่นที่ 5 ที่ 6 หรือรุ่นที่7เนี่ยถ้าเกิด มีรุ่น1 2 3ไว้ต่อจิ๊กซอว์แล้วก็น่าอีต่อถูกว่ามาจากสายไหนเป็นสายไหน ถ้ามีบันทึกไว้รุ่นต้นๆไว้ก็ มีแค่นี้ส่วนรุ่นที่5ที่6ที่4ที่5ที่6มันก็ คงมาดูแล้วต่อถูก คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ